ไม่มีคำว่าสายที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในชีวิต สวัสดีจ้า Fifty with Meow กลับมาอีกแล้ว แล้วนี่ Meow เองนะ คนที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำตอนอายุ ห้าสิบ ตอนนี้ก็เกษียณมาได้ หนึ่ง ปีเต็มแล้ว อืม วันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ช่วงนี้น่าจะทุกคนน่าจะรู้สึกสบายสบายตัวมากขึ้นนะ เพราะว่าช่วงนี้ อ่า ฝนตรงฝนตกเนาะ ก็ช่วย อ่า บรรเทาอากาศร้อนลงไปได้ เออ ที่น่าจะ น่าจะแบบว่าถูกใจที่สุดก็น่าจะทำให้แบบว่าบิน <laughs> บิลค่าไฟน่าจะลดลง อ่า วันนี้โอ้ยสบายมากเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดแอร์นะ เปิดแค่พัดลมก็อยู่ได้ อ่า ตามที่เราเกริ่นไปต้น ต้นคลิปเลยนะ ก็คือไม่มีคำว่าสายนะ ที่เราจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิต ที่เราจะมองหาเป้าหมายใหม่ในชีวิต ที่เราจะมองหาความฝันใหม่ๆ หรือสิ่งที่เราอยากจะทำ ไม่ว่าจะอายุเนี่ย ห้าสิบ มาแล้ว ก็ไม่มีคำว่าสายนะ เพราะว่าอย่างบางครั้งในแต่ละช่วงอายุเราจะมีความฝัน เราจะมีเป้าหมาย หรือ หรือเราจะมีสิ่งที่อยากทำมันแตกต่างกัน แล้วก็มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดอยากจะทำไว้ตั้งนานแล้ว แต่เราก็ยังไม่มีโอกาสทำ อืม อย่างเรานะ เราบอกไว้เลยนะว่าเราอะเพิ่งหัดขับรถ ขับรถยนต์น่ะ อืม ตลอดชีวิตเรามาเลย เราน่าจะเคยหัดขับ น่าจะเหมือนอายุตอนแบบประมาณ สามสิบ มั้ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ คือกลัว เพราะตอนนั้นน่าจะขับเกียร์แมนนวลด้วยเนาะ เออ ก็ไม่สำเร็จ ก็คือไม่ได้ขับ แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะ ที่จะซื้อรถ ที่จะมีรถ ที่จะขับรถเลย เราคือชีวิตเราก่อนหน้านี้ก็คือเราทำงานบริษัทที่มีรถรับส่งเป็นส่วนใหญ่ ก็เลยไม่เคยต้องใช้ อ่า ก็เลยไม่เคยจำเป็นต้องใช้เนาะ เราไปไหนมาไหนเราก็ อ่า ใช้เขาเรียกว่า Public Transport อะ ก็คือใช้รถสองแถวมั่ง รถเมล์มั่ง ถ้าอยู่กรุงเทพก็รถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็ใช้แท็กซงแท็กซี่ เออ ขนาด ขนาดเรา เรา เราใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดน่ะ เราก็มี ถ้าเกิดเราไปซื้อของเยอะๆ เราก็ใช้ตุ๊กๆ ใช้แท็กซี่อะไรประมาณอย่างงี้ ก็แก้ปัญหาได้ เราก็ไม่ ไม่ คือเรากลัวไง เรารู้สึกแบบมันคนมันไม่เคยขับอะ เรา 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 เราจะกลัวแบบเหมือนกลัวถนนหนทางอะไรอย่างเงี้ย เรากะระยะไม่ถูกเนาะ แล้วเราก็ไม่เคยคิดอะว่ามันจะมีความจำเป็นที่จะ ที่จะต้องใช้ จนกระทั่งว่าเราได้เกษียณ ทีนี้พอเกษียณใช่ไหม มันไม่มีรถ มันไม่มีรถ มันจะมีใครมาขับรถให้เราไปไหนล่ะ เวลาเราอยากไปไหนเราก็ไปไม่ได้ สุดท้ายเราก็ตัดสินใจว่า เออ เรา เรา เราซื้อรถ แล้วเราก็ไปเริ่มเรียน หัด ไปเริ่มเรียนขับรถอะ ก็คือต้นปีนี้เองนะ ก็คือตอนที่เราอายุ เอาง่ายๆว่าปลาย ห้าสิบ จะเข้า จะเข้า ห้าสิบเอ็ด เราไปเรียน อ่า หัดขับรถ ก็น่าจะไปเรียนโรงเรียนสอนขับรถน่ะ คือเรียนน่าจะประมาณ สี่ ครั้งหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย อืม ก็ตอนนั้นก็ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ คือไปจองรถไว้แล้ว แต่ว่ารถยังไม่มา ก็ใช้รถของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย เออ จนกระทั่งว่ามั่นใจอ่ะ ก็คือมั่นใจไม่มั่นใจไม่รู้แต่ครูบอกว่าจะไปสอบไหม <laughs> อาทิตย์นี้จะไปสอบไหม ฮะ ครูจะเอาชื่อไปลง อ่า ได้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  ครูสรุปก็คือเรา เราหัดขับรถ แต่เรา แต่เราก็จะไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปอบรมเนาะ ไปอบรมไว้ก่อน คือไปอบรมเอาชั่วโมงอะ ไปอบรมเรียบร้อยแล้ว แล้วครูเขาก็สอนเทคนิคในการ อ่า ขับรถ อ่า แล้วก็ให้เราฝึก ฝึกตอบ อ่า ข้อสอบอะ เออ ห้า ห้าสิบข้อใช่ไหม ก็ฝึกวนไป ฝึกวนไป ฝึก ฝึกวนไป เราก็แบบ ครูก็ถามเป็นยังไงมั่ง โอ้ ครูขา คือได้แบบว่า ห้าสิบ ตลอด <laughs> โอ้ จริงๆ ฉันได้ สี่สิบเก้า ห้าสิบ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ครูก็เลยบอกว่า โอ๊ย มัน เพราะฉะนั้นมันง่ายไปสำหรับเธอแล้ว เธอต้องเอาแบบว่า แบบข้อยากอะ เออ แกก็ไป แกก็ให้ไปโหลดข้อยาก เออ ไป ไป ไอ ไป ไปตอบ ไป ไปทดลองโจทย์ข้อยากๆ ก็ ก็ อืม ช่วงแรกๆก็จะได้ไม่ครบนะ ก็คือเหมือนได้แบบ สี่สิบห้า มั่ง สี่สิบหก มั่ง ก็ไล่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ครูเขาบอกให้ฝึกเรื่อยๆไง เราก็จำนะ เราก็จำข้อสอบอะ เราก็จำ จำ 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 จำเลย เออ เสร็จแล้วเราก็ เอ่อ เราฝึก สี่ ครั้ง แล้วเราก็ไปสอบ ไปสอบ ตอน ตอนที่ไปสอบเรายังจำได้เลยนะ คือเราไปสอบวันที่ เก้า มกราปีเนี้ย เออ ปี ปี หกเจ็ด เนี่ย อ่า ตอนนั้นคือเราได้รถละ เรา เรา เราได้รถแล้ว แต่ว่าตอนที่เราไปสอบ เราใช้รถของ ของ ของครูนะ เพราะว่าคือเหมือน <laughs> รถของโรงเรียนอ่ะ เขามีมาร์ก มีอะไรไว้หมดเลยเว้ย <laughs> มีแบบ คือให้มองจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้นะ มันจะมีมาร์กอยู่ในกระจก อยู่ในตัวรถของแก เออ คือ คือรถแกก็เล็กๆด้วยนะ เป็นรถ รถเก๋งนี่แหละ รถเล็กๆ ห้างห้างเก่ามาก แต่แบบว่าแกก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ เกียร์ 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 อะไรนะ เกียร์ เกียร์ออโต้ เออ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะ เออ แต่ แต่ขับง่ายนะ ก็คือเหมือนกับว่าพวงมาลัยมันหนัก แต่เราด้วยความที่เรา เรา เราฝึกกับรถคันนี้เนาะ เราก็จะชินกับรถคันนี้ อืม ก็ไปสอบ ปรากฏว่าพอไปสอบใช่ไหม สุดยอด ฉันได้เต็มเธอจ้ะ ห้าสิบ เต็ม ห้าสิบ ฉันก็บอกครูผู้คุมสอบว่า อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ หนูเสร็จแล้วค่ะ หนูได้ ห้าสิบ เต็ม ห้าสิบ ด้วยค่ะ บอกว่า <laughs> คนคุมสอบ <laughs> อีป้านี่ <laughs> เออ แต่เขาก็บอกว่า อย่าเพิ่งมาดีใจไปนู่นลงไปรอข้างล่างเลยไปสอบ ไปสอบไอ้ขับรถก่อน ค่อยจะดีใจ เรา เออ ไอ้ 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 ไอ้ข้อเขียนอะ เราไม่กลัว เรากลัวขับรถไง เพราะเราแบบ เราไม่เคยขับรถ เธอ เธอแบบว่าฉันกลัวมาก แต่ว่า อ่ะ เอาตามที่ครูบอกอะ ก็คือเป็นแบบเขาจะบอกเลยว่าต้องสอบอะไรบ้างอะไรบ้างอะ รู้หมดเลย แต่ เออ อ่า อ่า จุดแรก จุดแรก จุด เอ่อ จุดแรก จุดที่สอง จุดอะไรอย่างเงี้ย เออ พอเรา เรา เราก็ อ่า บ่ายๆแล้วแหละ เออ ไปสอบช่วง ช่วงบ่ายเนี่ย เออ เราก็ไปสอบ สอบ สอบ ทุก ทุก ทุกจุด ทุก เขาเรียกว่าอะไรนะ ทุก อ่า station อะ เออ ทุกจุด จุด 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 ไปอะ สี่ สี่ สี่จุดหรือเปล่า สี่ท่าหรือสามท่าจำไม่ได้ เออ ลืม สามท่าหรือสี่ท่านะ เออ นั่นแหละ ฉันก็ผ่านเว้ย เฮ้ย ฉันก็ผ่านแล้ว ฉันก็ อ้า <laughs> ดีใจมากเลย เออ แล้วก็นั่นแหละ ได้ใบขับขี่มา แล้วฉันสอบ อ่า ฉันได้ใบขับขี่มามกราเนาะ แบบได้ ได้ใบขับขี่มามกรา ก็ขับแถวๆเนี้ย แถวๆบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เสร็จแล้วเดือนกุมภามั้ง เดือนกุมภาประมาณ ประมาณเดือนนึงอะ เออ ประมาณเดือนหนึ่ง ขับไปจังหวัดตราด จากระยองไปตราด เออ โอ้ย เกือบ เกือบสิ้นชีพเหมือนกัน เพราะมันขับกับตอน มันขับออกไปคือตอนเย็นแล้วมัน มัน มัน มันไป ไปมืดไง พอไปมืดปุ๊บ ตอนนั้นเรายังไม่ได้ใส่แว่น เรายังไม่ได้ไปตัดแว่นสำหรับขับรถน่ะ คือ คือมัน คือเรามีปัญหาในการอ่านใกล้เนาะ แต่เราไม่คิดว่าเราจะมีปัญหาเรื่องการมองไกล แต่พอเราขับรถเข้าจริงๆแล้ว คือเราดูป้ายหรือกะ กะแสงกะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยถูก อ่า ก็คือสรุปแล้วก็คือมีปัญหาเรื่อง เรื่อง เรื่อง เรื่องสายตาระยะไกลด้วย โอ้ ตอนนั้นก็เกือบเลยนะ เกือบแบบเหมือน เหมือนเรามองไม่เห็นน่ะ เออ แล้วเราก็เลี้ยวปุ๊บปับอะ เรารถคันหลังมาเกือบชนเราเลยนะ เราก็ โอ้โห สั่นมาก แต่ว่าเราไม่ได้ไปคนเดียวเนาะ ก็คือมีเพื่อนไปด้วย พอพ้นไปสัก สักหน่อยก็คือเหมือนจอดพักรถได้ ก็ ก็เปลี่ยน ก็เปลี่ยนให้เพื่อนมาขับแทน เออ นั่นแหละก็คือหนึ่งเดือนก็ไปตราด พอต้นเดือนมีนา เธอจะขับรถได้สองเดือน เป็นได้สองเดือน ฉันจากระยองค่ะ เธอ ฉันขับไปนู่น กุยบุรี สี่ร้อย กว่าโล จริงแล้วไปคนเดียวขับคนเดียวด้วย เออ ขับไปเนี่ย ออก ออกจากระยองใช่ไหม ชลบุรี แล้วก็ไปเส้นบางนา ไอ้ทาง ทาง ทาง ทางด่วนบางนาตราดน่ะ เออ แล้วก็ตัดไปเส้นอะไรนะ เฉลิมกาญจนาอะไรที่ตัดไปพระรามสองอ่ะ เออ ตาย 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 เธอเอ้ย เส้นนั้น มีแต่สิบล้อ มีแต่รถคันใหญ่คันโตเต็มไปหมดแบบ คือรถฉันก็เป็นรถเก๋งเนาะ อ้อมๆฉันนี่คือแบบว่ารถสิบล้อไปหมดเลย คือมีความรู้สึกเหมือน เหมือนเราแบบถูกสิบล้อดูดน่ะ แล้ว มี มีอยู่ครั้งหนึ่งแบบ จนสิบล้อได้คันหลังอะบีบ บีบแตรให้เราอะ เออ คือคันหลังเขามองเห็นไง เหมือนเราเซไปหารถด้าน ด้านข้างอะ เพราะ เพราะข้างหน้าสิบล้อ ด้านข้างสองข้างเราซ้ายขวาสิบล้อ ข้างหลังเราสิบล้อ แล้วเหมือนเรา เรา เรา เราไม่รู้อีท่าไหน คือเราตกใจเลย เรากลัวอะไรไม่รู้อะ เราเกือบวูบ แต่สุดท้ายก็คือเรา เราก็หัก หัก หัก หักกลับออกมาคืนแล้วก็ชะลอ แต่คันหลังอะเขาเหมือนเขา เขาเห็นแล้วเขาชะลอ เขาชะลอให้เราแล้ว เออ นั่นแหละ โอ้โห ตื่นเต้นมากเลย แต่สุดท้ายเราก็ไปถึงจุดมุ่งหมายคือกุยบุรีไปเล่น ไปเยี่ยมเพื่อนนะ ไป ไปเที่ยวบ้านเพื่อนได้อย่างปลอดภัย เออ แล้วก็ไปเที่ยวแถวนั้นก็ ขับกลับมาคนเดียวเหมือนเดิม อืม นั่นแหละ คือฉันก็บอกว่าไม่รู้ฉันกล้าไปยังไงนะเธอ คือฉันไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตน่ะ ฉันจะขับรถเป็น แล้วเธอเข้าใจไหม <laughs> เป็นคุณป้านะ เป็น เอา เอายังไง เป็น เป็น เป็นเหมือนคุณป้าข้างบ้านน่ะ เออ คือแบบ เธออายุห้าสิบกว่าเพิ่งจะขับรถเป็นแล้วไปขนาดนั้น แล้วเมื่อประมาณสัก เดือนที่แล้วไหม คือ เอ่อ เดือนพฤษภา เอาง่ายๆว่าก็น่าจะขับรถเป็นมาประมาณสามเดือนสี่เดือนใช่ไหม ฉัน ฉันไปขับไปสุรินทร์ ฉันไปสุรินทร์จะเธอจ้ะ หกร้อยโล ใช่ ขึ้นไปผ่านเขาปงเขาปัก ขับคนเดียวค่ะ คุณขาฉัน เออ นั่นแหละ ฉันก็เลยแบบว่า เฮ้ย มัน มัน ก็เลย ก็เลย เรา เรารู้สึก เรา เรามีความสุขอะ เราขับรถแล้วเรารู้สึกมีความสุข แต่ฉันจะเป็นคนติดนะ คือขับรถแล้วฉันต้อง ต้องฟังเพลง ฉันต้องมีเพลงฟัง เออ เพลงมันจะต้องเหมือนตื่นตื่นหน่อย แบบเหมือนสนุกสนุกหน่อย เป็นอะไรก็ได้ เพลงอะไรก็ได้ เพลงลูกทุ่ง เพลง อ่ะ ตืดตืด เพลงฝรั่งฝรั่งอะไร คือ คือก็ฟังสลับสลับกันไป เออ เออ บางครั้งก็มีฟังกันตรึมบ้างนะ <laughs> คนสุรินทร์ไง เออ บางทีก็อารมณ์แบบกันตรึม เออ นั่นแหละ ก็ดูนะเธอ อย่างฉันน่ะ ใครจะไปคิด เพื่อนฉันยังพูดเลย เฮ้ย ไม่เคยคิดเลยนะเธอว่าเธอเนี่ย จะมาขับรถเป็นกับอีตอนอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เพราะฉะนั้น เพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกทุกทุกคนที่เข้ามาฟัง ไม่มีคำว่าสายสำหรับการที่เราจะเริ่มต้นทำอะไร ลงมือทำอะไร หรือเรามีความฝันอะไรที่เราเหมือนแบบ โอ้ฉันอยากทำไอ้เนี้ยมานานมากแล้วตั้งนานแล้วเราไม่มีโอกาส แต่พอเหมือนตอนเนี้ยคือเหมือนอย่างเราต้องยอมอ่าเราต้องดูนะว่าอย่างอย่างวัยห้าสิบ บางทีก็คืออย่างคนที่เขามีลูก ลูกก็โตแล้ว ลูกก็แบบว่าโอเคดูแลตัวเองได้แล้ว หรืออย่างเราอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเราไม่มีลูก แล้วก็อ่ะตอนนี้ก็คือเรามีเวลาเพราะว่าเราเกษียณมาใช่ไหมเราก็ลองเราได้ลองทำอะไรใหม่ๆอ่ะ นั่นไงเราก็ลองไปทำอาชีพนู่นอาชีพนั่นอาชีพนี้ไม่ชอบก็ไม่ทำเออแต่ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเราชอบไม่ชอบเออแล้วแล้วแล้วสำหรับการขับรถนี่คือยอมรับเลยว่าไม่เคยคิดเลยนะว่าตัวเองจะชอบการขับรถตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบว่า เออแค่แบบได้ขับรถออกไปข้างนอกแล้วก็ฟังพงฟังเพลงดูนู่นดูนี่ดูนี่บางทีเราก็ขับแถวๆเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้ไปไกลบ้านนะเออบางบางช่วงก็ไม่ได้อยากไปไหนไกลเนาะเหนื่อยบางทีเหนื่อยอะก็ขับแถวเนี้ยก็ก็สนุกก็มีความสุขเออก็เนี่ยแหละสิ่งละอันพันละน้อยที่มาเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้ทุกคนแบบว่ามานั่งแบบ เออมันสายไปแล้วที่จะทำไอ้นู่นมันสายไปแล้วที่จะเรียนไอ้นี่มันสายไม่มีคำว่าสายตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะเพื่อนๆอืมใช่แล้วก็ลองคอมเมนต์มาดูนะว่าใครมีความฝันแล้วอยากที่จะวางเป้าหมายแล้วอยากจะทำอะไรบ้างลองสื่อสารกับเราดูหน่อยนะเราอยากรู้ว่าเพื่อนๆอยากจะทำอะไรกันบ้างแบบเหมือนเออมาวัยนี้กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากลองสิ่งใหม่ๆดูบ้างเนาะเออก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยละกันนะถ้าเห็นว่าคลิป อ่าไหนของเรามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกันวันนี้ก็ไปก่อนนะขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเรานะขอให้ทุกคน โชคดีมีชัยมีความสุขกันทุกคนบ๊ายบาย